วงในเผยความจริง หนิง ปณิตา หลังเซ็นหย่า จิน เพิ่งมารู้ทีหลังทำแบบนี้ใส่ คนใกล้ชิดหนิง ปณิตา ว่าเจ้าตัวได้เซ็นใบหย่ากับสามีจิน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแหล่งข่าวคนสนิทอย่างฝ่ายหญิงได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในการหย่าครั้งนี้ทางด้านหนิงเองก็ไม่ได้อะไรเลย แม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาว เนื่องจากฝ่ายชายไม่ยอมตกลงอะไร ขณะที่ครอบครัวฝ่ายชายเองที่ไม่ได้อยากมีการหย่าเกิดขึ้น ก็ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เช่นกัน มีรายงานว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของหนิง ได้ยื่นเงื่อนไขในการยอมหย่าโดยเรียกร้องขอรถ บ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ สามีจะเป็นฝ่ายออกไป แต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ และเจอลูกได้ปกติ ทั้งสองจะเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูก ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าเรียน ทำกิจกรรม ค่าใช้จ่ายในบ้าน และสามีจะต้องโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้ลูกสาวเมื่อแก่ และมรณกรรม ล่าสุดวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 แหล่งข่าวที่รู้จักทั้งสองฝ่ายให้ข้อมูลกับทางสื่อข่าวดังเพิ่มเติม โดยยืนยันว่าเรื่องการเซ็นใบหย่าของหนิงและจินนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครทราบมาก่อน แม้กระทั่งเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงเองก็ตาม โดยแหล่งข่าวดังกล่าวบอกด้วยว่า หนิงยอมเซ็นเพราะได้ไปเยอะมาก แต่เรื่องที่ทำให้ทางด้านหนิงไม่พอใจ เพราะไปรู้มาว่าอดีตสามี หาทนายมาช่วยผู้หญิงที่ตัวเองกำลังดำเนินการฟ้องนั่นเอง ทั้งวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา หนิง ปณิตาจะเดินทางไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวเขตจตุจักรหลังจากที่เป็นโจทก์ ยื่นฟ้องหญิงสาวบุคคลที่ 3 ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามีในข้อหาละเมิด เรียกค่าเสียหายกับบุคคลที่ 3 เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม แต่อีกฝ่ายนั้นไม่มาตามนัด